สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ก็อยู่กับพี่เพชรเหมือนเดิมเด้อ เพิ่มเติมคือตอนนี้ตี 5 10 นาที นี่เป็นบรรยากาศก่อนที่พระอาทิตย์จะขึ้นนั่นเอง อันนี้ก็แสงพระอาทิตย์กำลังส่องขึ้นมา นี่ ตอนนี้พี่เพชรก็อยู่ตรงโซนของเป็ดเด้อ ตรงนี้มุมนี้ นี่ ตรงนี้ก็ไฟโซลาร์เซลล์ของเราก็ยังทำงานอยู่นั่นเอง นี่เห็นไหม ยังไม่หมดแสง อีกสักพักหนึ่งนางก็คงจะดับ นี่เห็นไหม ตอนเช้าๆก็จะประมาณนี้แหละพี่ๆทุกท่าน เดินมาออกกำลังกายสูดอากาศหายใจนิดนึง นี่เห็นไหม ขยับแข้งขยับขา นี่ อันนี้คือพระอาทิตย์กำลังจะขึ้น โผล่ขึ้นมาจากขอบฟ้านั่นเองนี่ เช้าๆแบบนี้พี่ๆทุกท่าน บรรยากาศท้องไร่ท้องนาบ้านเราเด้อ นี่เห็นไหม ก็จะประมาณนี้แหละพี่ๆทุกท่าน นี่วันนี้ก็ขอให้พี่ๆทุกท่านมีความสุขกับการทำงานเด้อ รับวันใหม่ ส่วนพี่เพชรก็ทำงานเหมือนเดิม วันนี้ก็มีภารกิจนี่สำคัญ คือตกแต่งร้านของเรานั่นเอง นี่วันนี้ก็ตั้งใจว่าจะออกมาพัฒนาซุ้มหลังที่ 7ของเรานี่ คือซุ้มเรือนไทย นี่เห็นไหม พี่เพชรตั้งใจไว้ว่าจะออกแบบให้เป็นสไตล์แบบแนวล้านนาล้านนา นี่ ซุ้มนี้ก็โอเค ออกมาสไตล์ล้านนานั่นเอง นี่ วันนี้แหละ วันนี้เดี๋ยวมาดูว่าพี่เพชรจะทำได้แค่ไหน นี่ต้นมงต้นไม้ของเราก็โอเค นี่ ในซุ้มแต่ละซุ้มพี่เพชรก็จะตกแต่งให้มันไม่ซ้ำแบบ ไม่ให้มันซ้ำกันเด้อ เพราะว่าแต่ละซุ้มก็จะบรรยากาศก็จะแตกต่างกันออกไป นี่ตอนนี้ก็ตอนเช้าเดินออกกำลังกาย สูดอากาศหายใจให้เต็มปอดแล้วค่อยลุยงานต่อวันนี้ นี่วันนี้ก็อันนี้ก็ซุ้มหลังที่ 5ยังไม่เสร็จหรอก พี่เพชรก็เริ่มตกแต่งแล้วก็ค่อยๆปรับไปในแต่ละมุมนั่นเอง นี่ เมื่อวานก็ไม่ได้ทำงาน เมื่อวานไปหาหมอมา นี่วันนี้ก็โอเค นี่ แสงของเราก็สวยงามมากตอนเช้าๆแบบนี้พี่ทุกท่าน นี่บรรยากาศตอนเช้าๆก่อนที่ <coughs> จะเริ่มงานกันนั่นเอง กลิ่นดอกไม้ โอ้ยหอมหอมดอกไม้ ดอกไม้โชยมาตอนเช้าๆนี่ไหม ได้กลิ่น โอ้ยหอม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 บรรยากาศ ได้กลิ่นเสียงจิจักจั่นเลไลยังร้องให้ได้ยินอยู่ นี่ ตอนนี้ภารกิจของเราตอนเช้าก็ปล่อยเป็ดกับห่านนั่นเองเด้อ ดูแลนกของเรานั่นเอง นี่ อากาศก็จะประมาณนี้ พี่ๆทุกท่าน นี่เห็นไหม ในแต่ละซุ้มตอนเช้าๆ บรรยากาศก็จะประมาณนี้แหละ แสงรำไรรำไรนิดนึง พระอาทิตย์กำลังจะโผล่ขึ้นมา ไป เดี๋ยวเราไปกันต่อเลย อันนี้ก็ซุ้มทรงไทยอีกหนึ่งซุ้ม นี่เห็นไหม ก็พี่เพชรก็พยายามตกแต่งให้มันสวยงาม พร้อมเอาไว้ต้อนรับลูกค้าร้านเป็ดอีกหนึ่งรอบนั่นเองเด้อ นี่ รอบนี้ก็น่าจะโอเคอยู่ เพราะว่าต้นมงต้นไม้เราก็เริ่มผลิดอกออกใบให้ร่มเงาได้เยอะพอสมควร นี่เห็นไหม อีกสัก 1 ปีข้างหน้า ต่อจากนี้ไปต้นไม้ของเราก็จะตึบ แน่นตึบ เข้ามาในร้านก็จะแบบไม่มีอากาศหรือไม่มีอายร้อนเลย ให้เห็นเลย นี่เขาบอก เดี๋ยวเรามาตามดูกันเด้อ โอเค ขอบคุณพี่ๆทุกท่านเด้อ ฝากดูคลิปดูโฆษณาให้พี่นัทพี่เปียกหน่อยนะครับ โอเค ขอให้มีความสุขกับการทำงานในวันนี้เด้อ ไปแล้ว บ๊ายบาย